สวัสดีครับ มื้อนี้เช้าวันที่ 4วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2567 ครับ ผมนายาคนเกษตรครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ที่ตลาดนัดเมืองใหม่ครับตลาดนัดโคกระบือ ตลาดเมืองใหม่ครับ นัดนี้ครับวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคมนี่ครับเป็นนัดที่ 2นะครับ นัดแรก ที่เปิดไปนัดที่แล้วนะครับ วันเสาร์ที่ 27 เมษายน 2567 ครับ มื้อนี้เป็นนัดที่ 2 ครับพี่น้อง เป็นนัดที่ 2นะครับการเปิดตลาดนะครับเป็นตลาดใหม่นะครับ อยู่ที่เมืองใหม่นะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ ตลาดเมืองใหม่นะครับ ผู้ใดพอท่านเคยมากะ สอบถามเลยครับ เมืองใหม่ว่าท่านครับตลาดเมืองใหม่นะครับ อยู่ด้านหลังตลาดนะครับ มาง่ายๆครับ ครับก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องเกษตรกร ผู้ที่ต้องการซื้องัวซื้อควาย ไปเลี้ยง หรือไป โคไปขุนเอาไปขุนไป เคียงเนื้อ ต่างๆสารพัดนะครับพี่น้องอยากเอาไปเลี้ยงมาเบิ่งครับเป็นตลาดนัดเปิดใหม่นะครับ พ่อค้านายฮ้อยก็เรียนเชิญครับผู้ใดที่เบิ่งท่านมาครับเป็นตลาด เปิดใหม่เฮานี่กำลังจะ สิเริ่มคึกคักแล้วครับมื้อนี้งัวควายกำลังเข้ามาครับเช้าๆครับ ครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องน้ายาคนเกษตรนะครับพี่น้อง ฝากติดตามนะครับเพื่อจะได้มี คลิปดีๆใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ <coughs> นี่ครับ เบิ่งแล้วก็ คือสิคึกคักอยู่แล้วครับมื้อนี้ นะครับรถมาหลายกว่าเก่าแล้ว กำลังเข้ามาครับ อยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้อง ตลาดเมืองใหม่ อยู่ในตัวอำเภอเลยแหละครับ ออกจากอำเภอมาน้อยเดียวครับ นะครับพี่น้อง สอบถามเลยครับตลาดเมืองใหม่นะครับ เดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องเขาไป สำรวจราคางัวนะครับมื้อนี้มาเบิ่งงัวควายมาเบิ่ง ราคานะครับสิเป็นจังไดแล้วตลาดมื้อนี้ สิกระเตื้องขึ้นได้หลายปานใดนะครับ สิ มีพ่อค้านำงัวควายมา ขายหลายบ่ ผู้เกษตรกรผู้ที่จะมาหาซื้อสิเพิ่มขึ้นบ่นะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นนัดที่ 2นะครับเป็นนัดที่ 2ครับ นัดแรก ที่ผ่านมาก็คือวันเสาร์ที่ 27 เมษายน 2567 ครับ มื้อนี้นัดที่ 2 วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม นะครับ ผ่านมาเมื่อกี้สอบถามมาแล้วครับมีการขายแล้วครับเช้าๆนะครับตอนนี้ อากาศกำลังดีครับ เมื่อคืนนี้ก็ ครึมๆฟ้าฝนทรงคือสิตก แต่บ่ตกนะครับ เบิ่งแล้วอยู่นี่ก็พอดินลายนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไปหาสอบถามราคาก่อนนะครับเช้าๆนายฮ้อยก็ยังบ่ทันพร้อมปานใดดอกนะครับ การคุยกันคุยจากันอยู่ นะครับ สวัสดีพ่อตา ได้มาจากตัวมื้อนี่
เอามาสองตัวแม่ลูก
แม่ลูกติ
อีงามมันน้อยดอกมาโชว์มืออยู่
<coughs> นี่นะครับ <coughs> สวัสดีครับห้อยตีครับ อ่ะเพิ่นต่อรองกันอยู่ครับ ต่อรองกันอยู่ เดี๋ยวจะค่อยมาสอบถามราคานะครับเพิ่น ต่อรองกันอยู่ครับ ไปครับ ไปย่างเบิ่งโซนที่เพิ่น เอางัวลงรถนะครับ ด้าน ลงรถครับบ่ทันหลายครับแต่ว่ารถเขามาหลายเติบนะครับมื้อนี้ แต่ว่างัวลงรถยังบ่ทันมี ไปเบิ่งหม่องเพิ่นกำลังต่อกันอยู่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังต่อราคากันอยู่ เบิ่งเพิ่นกำลังต่อกันอยู่นะครับ หัว อันนี้เป็นแม่สาวครับ นี่เป็นแม่สาว
ของไอ้ล้อของไอ้ล้อไม่เลยที่บ้านไอ้ล้อปั่นเดียว
นี่เป็นงัวที่ กำลังต่อรองราคากันครับ
ไปล่างนี่
<coughs>
น้องเจอล่างกันเลย
ซื้อขายกันแล้วบ่ครับ
ครับหัวหน้าขายไง
ขายอีแม่มันนี่ติ
ครับ
ขายแล้วครับ
ขายเป็นละยังอีนาง
ยังแม่สาวเนาะ
แม่สาวแม่สาว
ตัวนี้ขายไปราคาเท่าไหร่ครับ
ขาย18,500
18,500ครับเป็นแม่มันนี่เนาะตัวนี้เนาะ
มันไม่มัน
ครับ นี่ครับมีการซื้อขายกันแล้วครับ
ครับเสียแล้วครับ
อ่ะเหลือหนึ่งตัว
22,000
22,000
แม่นางแม่นาง
นะครับแม่สาวน้อย
แม่สาวน้อย
นี่ครับ
ราคาแบ่งปัน
ครับ อ่ะ แม่สาวน้อยครับ ซื้อไปเลี้ยงพ่อซื้อ
ครับถืออะไรหรอก
ถึงไรไปง้อเนาะ
300,000ให้กัน50,000สิขายได้ด้วย <laughs> ได้คอกได้คอก
เออ
คือเขา300,000ได้เพิ่นให้50,000โอ้ ได้เลี้ยงได้เจ้าของไหมบ่เคยเลี้ยงใช่ไหมก็เป็นได้เลี้ยงแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ซื้อมาแล้วท่านน่ะ
คือแต่ปีมันขึ้นมาละ
โอ้มันซื้อ50,000มั้งได้นี่
ขึ้นมา330,000เดี๋ยวนี้เพิ่นให้50,000เนาะขอพูดความบ่ได้
เอาครับ ตัวนี้ 22,000 บาท
ราคาลองราคาลอง
ราคาร้องนะครับ
ครับครับต่อได้อีก
ราคาร้อง 22,000 บาท ต่อรองได้ แม่นี่ขายแล้วเด้อครับ
แม่นี่ขายแล้ว 18,000
แม่นี่ขายแล้วครับ ถูกๆครับ 18,500 บาท
500 บาท
ครับ
ถือครับเนาะ
ถือครับแม่มันพร้อมเนาะ
ครับ
เออ เป็นตาซื้อไปเลี้ยงครับ
6-7 เดือนถึงต้นน่องไว้ไว้ด้วยนะ
ครับผู้ใดมีเงินฝากเงินเก็บก็อยากเลี้ยงนี่เป็นตาซื้อครับงวช่วงนี้มันถือ
เนี่ย ผู้มีทีมีทางเลี้ยงนะโอ้ผักไหลมา
ขอเบอร์ติดต่อครับ
089
08 089
712
712
2974
2974
ห้อยดอบ้านหัน
ห้อยดอครับห้อยดอบ้านหันครับ
โอเคโอเค
ครับ ถึกๆครับง้อห้อยดอถึกๆครับ แม่มันขาย 18,000 <laughs> ใครยังซื้อได้ครับอ่ะ
ขายจนซื้อได้
บ้านหันกับบ้านแลน
โทรมาต่อรองได้ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
บ้านหันกับบ้านแลนเนาะ
ไปหากับแฟนคนป๋องได้ขาย
ครับ ตลาดเมืองใหม่ครับตลาดเมืองใหม่เขากะ เปิดใหม่กะ ผู้คนกะยังบ่ทันหลายนะครับพี่น้อง รถลากะมีอยู่ให้เห็นอยู่นะครับ การซื้อขายมีแล้ว แม่นี่ของห้อยโจบ่ครับ เต้ ห้อยลีครับ ครับนี่แม่ลูกบ่ครับ แม่ลูก แม่ลูก 25,500ลูกตัวเมียลูกแดงครับ <laughs> นี่ครับ 25,500ครับ แม่ลูกได้ครับ อันนี้แม่ลูกนะครับ นี่แม่ขาวๆนะครับให้เห็นหน้า นะครับ โอ้ลูกงามครับ ลูกดีครับ อ่ะแล้วสียานกล่องจังน้อยนะครับ พี่น้องเบิ้งครับ หัวราคา 25,500ครับ ซื้อแม่แถมลูกครับพี่น้อง อ่ะ ลูกเรา หล่อๆสวยๆแบบไหนครับลูกตัวแม่นะครับ
ทางว่าแดงไม่น่ะ แยกไม่ครับ
ซื้อแม่แถมลูก 25,500ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ติดตัว
062
062
116
116
1041
1041ครับ หอยลิ้นนะครับ
ครับ
โทรมาติดต่อได้ครับซื้อแม่แถมลูก 20,500 นะครับราคาห้องครับ
ใช่ได้ไหมแต่ผมว่าจับไปแก้ของ
แม่นี่เปิดเท่าไหรครับหอยโจ
16,300ครับ
นั่น ถึก 16,300บ่พอ500เล่นบ่16,300 ครับ
ขาดทุนเอาพี่ลูกพี่ไป เอา5500ไป ไปโอ้ไปขึ้น ไปแม่มรถไป
เอาไป ขายเรียบร้อยแล้ว
หาเรื่องนิดนึงเนาะ
เอาไปเลี้ยงบ่พ่อ
เพราะว่าเบิ่งให้มันถูกใจที่สุดแล้วเนาะ
ครับอ่ะครับ
มันจะค่อยอัน
ครับ
การเลี้ยง
ถือใจถึงงามถึงราคาพุ่นละ
ถึงงามพร้อมราคา
ครับราคาพร้อมอ่ะคุยกันครับ
ไปข้างหน้า
ครับมันจะค่อยเอาไปเลี้ยงทั้งหนามันจะค่อยบ่เบื่อ
แม่น
มันจะค่อยมันเจียวหยาตัว <laughs> ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 17,000 บาทครับ
17,000 บาทต่อรองได้
ครับผม
ครับนี่ครับแม่สาวน้อย
ไก่ทรงฟรีครับ
อ่ะ ฮู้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 ผูกเมาจุงได้เห็นบ่เนี่ย
จงเป็นเชือกครับ
เออ
กินยาเก่งกินเฟี้ยงเก่ง
เออ
อาหารเป็นมันขี่รถหลาย
อ่างดีไป เนาะ
ที่เริ่มต้นเลี้ยงไม่ก็หาที่ฮู้
อ้วนดีละมั้งหัวน่ะหลังเปดีแล้วน่ะ
ดีแล้วก่อน
หลังมันดี เออ หนอกมันตั้งดี อ่างมันลึกดีเนาะ ครับ เล็บดีขาดีมั้งครับ
ครับ ตำนี้ทุกตรงนี้ครับ
ครับประกันตำนี้ หมื่นกว่าบาท 17,500ดิ
17,000ถ้วน
เอา 17,000ถ้วนๆเลยเนาะ
มาต่อรองเอาครับ
ครับราคาต่อรองเอานะครับ ตะกี้บ่ได้ได้ง่วงสิ <laughs> ครับ
สาวเทินหมดแล้วครับ
ครับ หัวโล้นธรรมชาติบ่ครับเนี่ย
ต้นเฮ็ดเขามาครับ
โล้นเห็ดเขามาเนาะ
ครับผม
ครับ ครับหัวโล้นล่ะครับ
เขามา
ครับ มาต่อรองครับ
หัวสดดีครับ
หัวสดดี อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยครับ
ประมาณ
คิดว่า
9 เดือนครับ
เนี่ย
ครับ
โอ้ใหญ่เนาะ9 เดือนนี่ใหญ่ได้เนี่ยหัวประมาณถึงปีเนาะ
บวกลบบ่เกินเดือนนึงนะครับ
ครับประมาณนี้เนาะ
ครับแถวนี้ละ
ครับ ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ครับ 096 ครับ
096
795 ครับ
795
6535 ครับ
6535ห้อยยังครับ
ห้อยต่อบ้านแทนครับ
ห้อยต่อบ้านแทนครับ
ครับผม
ครับโทรมาต่อรองครับพี่น้อง
ครับผมครับ
17,000 หัวแม่สาวครับ ครับพี่น้องครับตลาดเปิดนัดที่2มื้อนี้ก็รู้สึกว่า คึกคักขึ้นนะครับ งัวเขามาหลายนะครับงัวเขามาหลายแล้วแล้วก็ ผู้ที่มาหาซื้อ ก็เพิ่มขึ้นครับ นะครับเบิ่งด้วยสายตาเพิ่มขึ้นก็นัดแรกนะครับ ถือว่าเป็นตลาดเปิดใหม่คนก็ยังบ่ทันฮู้หลายนะครับ ก็ถือว่า เขามาหลายแล้วก็ ครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับตลาดนัดเมืองใหม่นะครับตลาดนัดเมืองใหม่ อยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ เป็นตลาดนัดเปิดใหม่นัดนี้เป็นนัดที่2ครับพี่น้อง ครับ ผู้ใดสิมาหาซื้องัวซื้อควายนะครับหรือว่าพ่อค้า นายฮ้อยสิเอางัวมาขายนะครับ ผู้ที่ กำลังเบิ่งอยู่นะครับ ก็ เข้ามานะครับ ตลาดนัดเมืองใหม่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ นี่ครับ นัดนี้เป็นนัดที่2ครับ บอกต่อๆกันด้วยพี่น้อง มาเบิงนะครับมาเบิงมาหาซื้อกันนะครับ ตลาดนัดเมืองใหม่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับกว้างขวางครับ นัดนี้เป็นนัดที่2นะครับ เสาร์ที่4พฤษภาคม2567ครับ นัดแรกที่เปิดไปนัดที่แล้ว วันเสาร์ที่27เมษายน2567ครับ นะครับ คนก็เริ่มหนาตาขึ้นรถก็หลายขึ้นแล้วล่ะครับ เราสิพาพี่น้องไป ย่างเบิ้งอีกครับ ครับ มาเบิ้งควายงามครับมึงราคาควายน้ำครับ สวยๆแม่สาวน้อยมันบ่
ครับ
แม่สาวน้อยเอายืนสวยๆลูก ยืนสวยๆ สูง จัก 125เนาะสูง125อายุหลายมาได้ครับ
125ครับ 11 เดือนกว่าครับ
11เดือนเนาะ11เดือนกว่าๆแล้วครับ แม่สาวน้อย ดูเล็บครับ เบิ่งเล็บเบิ่งขาครับ ขาใหญ่ครับอ่างลึกดีเนาะ
ครับ
เบิ่งไทยครับโอ้ถ่ายงามครับ แม่นี่เปิดราคามาไหนครับแม่สาวน้อย30,000ครับ เป็นลูกบอกไดฮึพ่อลูกครับ
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญเนาะโอ้ครับนี่ครับใบหลอดมีครับ
ครับใบหลอดนี้ครับ
นี่ลูกเก้าเจริญครับ เปิดราคาไว้30,000ครับ งามๆครับพี่น้อง สูง125เนาะ
ครับ
ครับอายุ11เดือน11เดือนกว่าๆครับ ถ่ายงามครับ อ่ะครับพี่น้องอยากได้ ค่อยสาวน้อยไปเลี้ยงครับ ราคา30,000 บาทโทรมาต่อรองได้ขอเบอร์ติดต่อครับ
062 ครับ
062
171
171
7941
7941ห้อยยังครับ
ก๊อตครับ
ห้อยก๊อต อ่ะครับสวยๆครับพี่น้อง ลูกเก้าเจริญเนาะครับ อ่ะขอบคุณครับ
มันนั่นอยู่
มาเบิ่ง ง่วงหูอีกตัวหนึ่งครับ ง่วงหูราคาถึกๆ นะครับเพิ่นเปิดราคาเนื้อครับ นี่ครับ เป็นงัวราคาเนื้อนะครับเป็นงัวผู เปิดไว้ถึกๆครับพี่น้อง ไอ้เบิ้งตัวใหญ่ด้วยล่ะ
น้อย
สูงใหญ่ครับเปิดไว้แล้วเท่าไหร่ครับ
เอา15,200
15,200เนี่ย
ต่อกันได้
ยังต่อได้อีกนะ
ต่อได้อีก
เอาปาโถ
โอ้คุยได้เบิดมือ
มันเฮ็ดจังไดนะฮะ
คุยกันได้เบิดมือ
กูอยากแต่งงานใหม่เด้อบ่
ฮ่า งานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่
งานบวชงานบุญนี่ได้สบายเลยครับ
งานขึ้นบ้านใหม่ได้เบิด
ตัวบอกไงเด้อครับพี่น้อง
ตัวบอกไง
นี่เปิดไว้แค่15,000นิดหน่อยครับ15,000นิดหน่อย
แต่เนี่ยก็พังแล้ว ดีกว่าราคาหมู
ครับ ผู้ใดเป็นบุญเป็นงานนี่ครับเหมาะสมครับ เป็นงัวผู งัวหูครับพี่น้อง นะครับ ก็สิมีตำหนิคือปากแหว่งเนาะมันเป็นงัวเนื้อมันมีปัญหามันบ่
ไม่มีปัญหา
ครับอ่ะ
คือเจ้าหูต้มเป็นกระปิบแล้ว
ครับ ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนครับตอนนี้ครับ <laughs> ครับขอเบอร์ติดต่อครับ
อ้าว 083
083
276
276
9510
9510ครับห้อยปีครับ
ห้อยปีบ้านสะ
ห้อยปีบรรษาครับ
ติดต่อมาได้เลย
ครับติดต่อมาได้ครับ
เอาไปรถ
ราคานี่มารับเอาเลยครับ
โอ้มาตรฐาน
ผู้ใดที่เป็นบุญเป็นงานครับ ขอบคุณครับ
เป็นงานขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานบวชได้เบิดราคาเนี่ย
สวัสดีครับ สุนันขายบ่เลยติ แม่นี่เท่าไหร่
แม่นี่35,000ครับ
โอ้35,000เนาะ เอาตัวมาสองตัวมื้อนั้นบ่ได้เอามาสิมื้ออาทิตย์ที่แล้ว อ๋อครับ อันนี้35,000โอ้ใหญ่ยาวครับ อ่ะ เบิ่งหน้าก่อนครับ อ่ะเบิ่งหน้าครับ อ่างใหญ่ๆครับ โอ้เป็นตะเลี่ยงครับแม่เนี่ย35,000ราคาต่อรองได้ครับ เป็นตะเลี่ยงครับ ไง งัวท้องว่างเนาะ ปีเป็นท้องว่าง ท้องแล้วติ นี่ครับตั้งบ่รับประกันแม่นบ่
รับก็ได้ครับ
เอารับก็ได้เนาะเอาครับเอาครับ
ราคาคุยกันได้รับเลยก็ได้
ราคาคุยกันได้ครับ
บ่เป็นหยัง
เอาเป็นตะเลี่ยงครับงัวแม่นี่ครับ35,500 บาทต่อรองได้โอ้เป็นตาต่อเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้อง ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
091
091
672
672
6592
6592 ห้อยตีนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ บรรยากาศการซื้อขายครับ มื้อนี้ก็คงสิบ่มี รถงัวเข้ามาอีกแล้วครับคิดว่าเนาะก็สวยเติบแล้วพี่น้อง ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง นะครับก็บ่ได้ทันได้หลายนะครับ แต่ว่าถือว่าหลายก็ นัดแรกครับ นะครับแล้วก็มีการซื้อขาย ครับ มีการซื้อการขายหลายครับ นะครับ นี่คือสถานที่และบรรยากาศนะครับ วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2567 ครับ เป็นนัดที่ 2 ครับตลาดนัดเมืองใหม่ อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ นี่นะครับ บรรยากาศการซื้อขายครับ ตัวนี้แดดกำลังเริ่มออกครับแต่ว่าสถานที่ตรงนี้มัน ร่มรื่นดีแน่ครับมีต้นไม้หลายนะครับ นี่ครับ อ่ะ ผู้น้อยครับ แม่ลูก แม่ขาวๆ แม่ลูกป่ะครับเนี่ยฮะ แม่ลูกเนาะ แม่ลูกคมนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ 35,500เนาะ ครับ
500ไว้แต่เป็นค่าส่ง
โอ้ <laughs> โอ้ลูกงามไหม นะครับ อ่ะ โอ้โห ลูกพอใดเนาะนี่ไหมหูจักบ่ บ่มีใบไม่หลอดเนาะ ครับงามครับ
ธรรมดา
ธรรมดาแต่ว่างามเนาะ เนื้อหนังหนาๆย่นๆแล้วครับ ลูกใหญ่แล้วเด้ครับเนี่ย แม่ก็ใหญ่ก็ยาว ลึก ครับ
เบิ่งควายก่อนนะ
แข้งขาดี แข้งขาดีเนาะครับ นี่ครับโคมแม่ลูก เปิดไว้ 30,500 ครับ ราคากะต่อรองได้ นะครับ นี่ครับสูงใหญ่ยาวครับ หางเป็นพวง 30,500 บาท มีเบอร์ติดต่อบ่ครับตา
มีตัว
ขอเบอร์ติดต่อนะครับ ลูกงามๆ ครับ ราคาห้อง 30,500 บาทครับ
จบมา
เดี๋ยวนะครับขอเบิ่งเบอร์ก่อน ตาเรากำลังหาเบอร์อยู่
096
096
203
203
4575
4575ห้อยยังครับ
ห้อยจรุน
ห้อยจรุนนะครับ
คอนสาร
ครับจรุนคอนสารครับ อ่ะ 30,500โทรมาต่อรองได้ครับ แม่ใหญ่ๆครับ ลูกกัดหนาๆเลยครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ราคางัวราคา30,000ราคาต่อรองนะครับ 30,500 บาท อ่ะเป็นโคมแม่ลูกนะครับลูกตัวผู้นะครับ ลูกตัวผู้ อ่ะครับ หุ่มของงามครับ <laughs> หุ่มควายงาม นะครับ
ซื้อบ่ได้ละ40,000
แม่สาวน้อย ครับ บรรยากาศการซื้อขายครับการมาหุ่มเบิงนะครับ เบิงควายแม่สาวน้อยนะครับ เพิ่นซื้อขายกันแล้วบ่ครับ ซื้อแล้วบ่เพิ่นซื้อกันราคาเท่าไหร่
10 กว่าครับ
10 กว่าครับอ่ะ
ไก่คือบ่ตีเนี่ยว่าที่มึงซื้อควายแล้ว ซื้อควายแล้วที่เล่นไก่นั่นนี่ ไก่มันเสียบ่ตี
ของงามนี่หุ่มเบิ่งไหมเนาะ <laughs> เริ่มออกเริ่มถอยแล้วนะครับพ่อค้าก็ เอางัวขึ้นรถ นะครับมื้อนี้มีการซื้อขายกันหลายอยู่ครับถึงสิเป็น ตลาดนัด ที่สอง นัดบ่ทันใหญ่นะครับ นัดบ่หลาย นัดหน่อยๆนะครับ นัดใหม่ครับพ่อค้าบ่ทันหลายงัวควายบ่ทันหลาย ถึงว่า เป็นเรื่องธรรมดาครับ คนบ่ทันรู้หลายครับ คนซื้อก็มีมาครับก็เห็นอยู่ ไปสอบถามอยู่นะครับมาหาซื้องัวไปเลี้ยง รถก็เริ่มออก ครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้ายาคนเกษตรครับพี่น้อง ผมอยู่ที่ตลาดนัดเมืองใหม่ครับตลาดนัดงัวควาย อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ สำหรับคลิปนี้ก็ การถ่ายทำก็คงสิ จบไปก่อนนะครับ เอาเป็นนัดหน้า นะครับว่าที่มันกระเตื้องกันบ่สำหรับ มื้อนี้เบิ่งแล้วก็ หลายขึ้นกว่าเก่าครับหลายขึ้นกว่าเก่า งัวควายก็หลายผู้ซื้อก็เริ่มหลายนะครับ เพิ่งเป็นนัดที่2เองนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องน้ายาคนเกษตรครับสำหรับคลิปนี้ ครับ สวัสดีครับ